สวัสดีค่ะ ค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวซีรีส์ Loki นะคะ ก็ Loki ซีซั่นสองนี่ก็ออกมาเป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะคะ อี พี นี้เนี่ยเขาก็จะดำเนินเรื่องต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะคะ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเนี่ยก็จะจบด้วยการที่แม่ทัพดอสนะคะ รวบรวมทีมแล้วก็อาวุธนะ เพื่อที่จะไปตามล่าซิลวี่นะคะ ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่านะ Loki ซีซั่นสองเนี่ยนะคะ เขาจะดำเนินเรื่องไม่เหมือนกับซีซั่นแรกเนอะซีซั่นแรกเนี่ยจะแบบแบบมีความต่อเนื่องนะคะ เรียกว่าแต่ละ อี พี เนี่ยมันจะจบแบบค้างสุดๆเลยอะ่ะแต่ในซีซั่นสองเนี่ยแต่ละตอนเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวของตัวเองนะคะ ที่จะเล่าเนอะเหมือน อี พี ที่แล้วเล่าเรื่องราว Time Slip นะคะของ Loki นะ แล้วก็เรื่องราวใน อี พี สองเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาค่อยๆรีวิวแล้วก็สปอยกันไปทีละฉากเลยนะ เริ่มต้นนะคะก็คือโมเบียสกับ Loki เนี่ยเขาก็เดินทางผ่านประตูเวลานะคะ มาที่ลอนดอนนะ ยู เค ปีในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ก็มาตามหาซิลวี่นี่แหละนะ แม้ว่า Loki จะไม่คิดว่าซิลวี่จะมาซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าจุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ตัว TemPad ของนักล่า เอ็กซ์ ไฟว์ ซึ่งเป็นนักล่านะคะของแม่ทัพดอสเนอะก็ตัว เอ็กซ์ ไฟว์ เองเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามาใช้ชีวิตนะ อยู่บน Secret Timeline นะคะ อันนี้เป็นเป็น ไทม์ไลน์หลักนะ แล้วก็เป็นดารามีชื่อเสียงเลยนะอืมดูจากทรงผมแล้วนะคะ จาก อี พี ที่แล้วกับ อี พี นี้น่าจะมีการ time skip เนี่ยมานิดหน่อยเนอะเพราะว่าตัวนักล่า เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยผมยาวขึ้นแล้วนะคะ ก็ตัว Mobius นะคะกับ Loki เนี่ยก็มาเจอกับ เอ็กซ์ ไฟว์ นะ ซึ่งเขาก็มีชื่อนะคะว่า Brad Wolf นะ ทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะมาตามหานะคะ มาถามว่าเอ้ยเป็นยังไงนะ ถามหาที่อยู่ของซิลวีนะคะ เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยพอเห็นสองคนนี้นะ ก็แบบเตรียมเผ่นเลยนะคะ พอหนีมาเนี่ยก็เจอกับเจ้าหน้าที่ บี สิบห้า นะคะ ก็เจ้าหน้าที่ บี สิบห้า เนี่ยก็สามารถมาแย่ง TemPad นะของ เอ็กซ์ ไฟว์ ไปได้นะคะ เขาก็เลยไม่สามารถหนีไปที่ไทม์ไลน์อื่นได้นะ ก็ เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยก็วิ่งหนีนะ วิ่งหนี Loki ก็วิ่งตามนะคะ ซึ่งฉากไล่ล่าตอนต้นเรื่องนี้เป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะ ชอบมากนะคะ คือเราเนี่ยจะได้เห็นพลังของ Loki อย่างเต็มที่เลยนะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่กิ่งอ่ะรู้สึกว่าซีซั่นที่แล้วอะนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นพลังนะ แล้วก็อิทธิฤทธิ์ของ Loki สักเท่าไหร่นะคะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยมีเวทหลายอย่างนะคะ ไม่ได้เก่งแค่การต่อสู้นะ ซึ่งในต้น อี พี นี้นะคะ เราก็จะได้เห็น Loki นะคะ ใช้พลังนะคะที่เป็นแบบเหมือนภาพลวงตาเนอะเออ แล้วก็สามารถแบบเหมือนใช้พลังแบบควบคุมการเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะอ่าใช้เงาอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ซึ่งแบบฉากตรงนี้นะถือว่าแบบดีที่สุดใน อี พี นี้เลยนะ กิ่งชอบฉาก ต้นเรื่องมากๆเลยนะคะ เล่นตรงนี้เนี่ยนะคะทำให้แบบดูมีเสน่ห์นะ แล้วก็ดูแบบสนุกมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเล่นใหญ่นะแบบที่โมเบียสบอกจริงๆนั่นแหละนะคะ ก็ตัว เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ หรือที่เรียกว่า Bad Wolf เนอะเขาเนี่ยก็ถูกจับตัวมานะ มาขังเนอะเพื่อแบบเหมือนเค้นข้อมูลนะคะ ตัว TemPad ของเขาเนี่ยเหมือนจะถูกดัดแปลงด้วยนะ เออก็ถูกเอาไปตรวจสอบนะคะ ก็ โอ บี เนี่ยเขาจริงๆเขามีหน้าที่ที่จะแบบเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องเครื่องทุกอย่างนะคะแต่ว่าเขาอะไม่มีเวลาเนอะเพราะว่ากำลังนะคะหาทางช่วยนะคะเครื่องทอเวลาอยู่นะ ซึ่งตอนนี้ทำงาน overload นะคะ โอ บี ก็เลยนะคะให้คู่มือกับ Loki กับโมเบียสนะไปแบบไปแกะกันเอาเองนะคะ <laughs> ว่าเจ้าตัว TemPad เนี่ยมันมีปัญหาอะไรนะเราจะได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ บี สิบห้า เนี่ยเขาพยายามแกะรอยนะคะหาตัวผู้พิพากษา Renslayer นะซึ่งให้เจ้าหน้าที่เคซี่นะคะเป็นคนแกะรอยหา TemPad ของ Renslayer ให้เจอนะจะได้เจอตัวนะคะว่าไปซ่อนอยู่ตรงส่วนไหนของไทม์ไลน์นะเคซี่เองเนี่ยเขาก็ได้ล่วงรู้ความลับบางอย่างนะคะว่า Miss Minute เนี่ยเออเจ้านาฬิกาที่เป็น เอ ไอ เนี่ยนะคะเป็นเบื้องหลังนะคะคอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ Renslayer อยู่นะ Loki กับโมเบียสแล้วก็ บี สิบห้า นะคะก็ได้มาสอบสวน Bad Wolf นะคะซึ่ง Bad Wolf เนี่ยก็ร้ายไม่ใช่ย่อยเลยนะคะเป็นแบบหืมปากดีมากนะบอกเลยนะคะกวนด้วยนะเออแล้วก็เป็นคนที่จี้ใจดำเก่งนะคะตัวโมเบียสเนี่ยพยายามเตือนทุกคนนะว่าเจ้าหน้าที่คนนี้มันปากดีนะต้องระวังอย่าโดนยั่วโมโหอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยก็พยายามจี้ใจดำ Loki เนาะเออพยายามพูดเรื่องในอดีตรวมถึงเรื่องแม่ที่ของ Loki ที่ต้องตายเพราะตัวเขาด้วยตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า Loki เนี่ยจะต้องแบบหลุดแน่ๆเลยต้องอัดมันแน่ๆเลยนะปากดีมากอะต้องโดนสักชุดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ Loki นะคะกลับแบบคุมตัวเองได้ดีเกินคาดเนอะกลายเป็นโมเบียสนะคะถูกจี้ใจดำเองนะว่าแบบถูกจับมาทำงานใน ที วี เอ โมเบียสเนี่ยพอโดนจี้ใจดำก็แบบหลุดนะหลุดก็เลยไปตบนะคะตัว Bad Wolf นะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบชอบนะเออจัดไปนะคะมันต้องโดนสักหมัดแล้วอะปากปากแบบนี้เนี่ย โมเบียสก็ฉุนขาดเลยนะแล้วก็เดินดุ่มๆออกมานะคะเดอะแล้ว Loki ก็เดินตามนะแล้วก็มาโผล่อยู่เป็นโรงอาหารเลยทั้งสองเนี่ยก็เลยมานั่งทานพายนะเพื่อแบบสงบอารมณ์นะคะ Loki เนี่ยเขาก็แบบเหมือนคุยกับโมเบียสกันเนอะซึ่งสองคนเนี้ยมีเคมีการเป็นคู่หูที่แบบดีมากๆเลยนะจริงๆเนี่ยกิ่งชอบเคมีการเป็นแบบ partner คู่หูกันเนี่ยตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะคะพอมาซีซั่นเนี้ยจะรู้สึกเลยว่าสองคนเนี้ยเขาดูแบบรู้ใจกันมากขึ้นเนาะเหมือนสองคนนี้ก็แบบเปิดเปิดอกคุยกันนะ Loki เองเนี่ยก็เหมือนปลอบโมเบียสให้แบบใจเย็นลงอะไรอย่างนี้เนาะโมเบียสก็ยอมรับแหละว่าแบบฉุนขาดส่วนตัว Loki เองเนี่ยเขาก็เหมือนเล่าเรื่องราวของเขานะคะว่าเขาก็เคยฉุนขาดแบบนี้แหละนะคะแล้วก็พาต่างดาวนะไปบุกนิวยอร์กนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวใน The Avenger ภาคแรกนะก็เราก็จะได้รู้นะคะว่า Loki เนี่ยคือ พูดง่ายๆคือโมโหพ่อกับพี่ชายทอนะคะ ก็เลยไปแบบชวนแก๊งต่างดาวนะคะ มาตี มาตีโลกนะคะ คือเรียกว่าไม่ได้ทำโดยตั้งใจหรือมีกลยุทธ์อะไรหรอกนะคะทำเพราะโกรธนั่นเองนะตัดมาทาง โอ บี นะคะ เขาเนี่ยก็พยายามเอาเครื่องที่จะแบบมาช่วยแก้เครื่องทอเวลาที่มันทำงาน overload เนอะแต่ปรากฏว่าประตูนิรภัยเนี่ยมันล็อกนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องมีคนที่สร้างเครื่องนี้มาแบบเหมือนสแกนเพื่อเปิดประตูนิรภัยนะคะ ซึ่งคนที่สร้างเครื่องนี้ก็คือ He Who Remains นะ นะคะ หรือไม่ก็อย่างน้อยก็ต้องมี Miss Minutes มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ He Who Remains เนี่ยตายไปแล้วเนอะอาจจะต้องตามหาตัวแปรของเขานะคะ อาจจะเป็นแคงหรือคนอื่นๆนะที่อยู่ในไทม์ไลน์อื่นนะคะ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องตามตัว Miss Minutes กลับมาให้ได้เนอะต่อมาเนี่ยโลกิกับโมเบียสนะคะ เขาเนี่ยก็มาเพื่อเค้นหาข้อมูลของซิลวี่กับตัวแบดวูฟต่อนะคะแล้วโลกิกับโมเบียสเนี่ยก็เปลี่ยนมาเล่นบทตำรวจนะ <laughs> เหมือนแบบ bad cop good cop อะไรอย่างงี้นะ ก็มีเครื่องมือชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบเหมือนเป็นเครื่องที่ใช้แบบเค้นความลับอะไรประมาณนี้เนอะเออแล้วก็ให้โมเบียสเนี่ยเล่นละครตบตาให้แบบโมเบียสออกไปแล้วก็โลกิเนี่ยเป็นคนใช้เครื่องนี้นะคะ พยายามเค้นจนรู้ความจริงจนได้นะ ซึ่งตอนนี้ชอบมากเลยนะ ตอนที่โลกิเนี่ยเค้นความจริงนะคะ รู้สึกมองเห็นได้ถึงด้านมืดของเขาเลยนะ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าทอมฮิดเดิลสตันเนี่ยเขาแสดงเป็นบทโลกิได้ดีมากๆเลยนะ เหมือนจะเป็นพระเอกเหมือนจะเป็นฮีโร่นะ แต่ลึกๆเนี่ยก็มีมุม dark ของตัวเองอยู่นะคะ เออ ซึ่งความโหดตรงนี้แหละก็ทำให้เค้นข้อมูลออกมาได้นะว่าซิลวี่เนี่ยนะคะหนีไปอยู่ที่กิ่งเวลาที่แตกออกมาจาก Secret Timeline ทั้ง สาม คนนะคะ ก็เลยเดินทางมาที่กิ่งเวลานี้นะที่ซิลวี่อยู่นะคะ ที่เรานะคะเคยเห็นใน mid credit ของ อี พี ที่แล้วนะ ซึ่งกิ่งลืมลืมดูนะคะ ลืมเล่าให้ฟังนะ ซึ่งซิลวี่เนี่ยเขาก็เดินผ่านประตูเวลามานะคะ แล้วก็มาเจอร้านแมคโดนัลล์ร้านนี้แหละนะคะ สุดท้ายนะ ทั้ง สาม คนนะคะมาเจอกับซิลวี่ซึ่งทำงานเป็นพนักงานแมคโดนัลล์ซะเลยนะ <laughs> เรียกว่ามาใช้ชีวิตอยู่แบบอ่าไม่ต้องมีใครมาตามล่าฉันและอยู่ในกิ่งเวลาที่มันแตกสาขาออกมานะคะ ก็โลกิเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เดินเข้ามาคุยกับซิลวี่นะสองคนนี้ก็ดูแบบอึดอัดอยู่นิดหน่อยเนอะโลกิเหมือนจะแบบเสียใจอยู่หน่อยๆนะคะ ที่ซิลวี่เนี่ยหนีเข้ามาเนอะแล้วก็แบบเหมือนไม่สนใจใยดีเลยมาใช้ชีวิตของตัวเองอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยดูแล้วน่าจะยังแบบชอบซิลวี่อยู่นะคะ แล้วเขาก็บอกซิลวี่ถึงสิ่งที่เขาเจอนะใน ที วี เอ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยโลกิเจอซิลวี่ที่แงะลิฟต์ออกมาอ่าแต่ซิลวี่เนี่ยเธอไม่สนใจเลยนะ เธอไม่ได้อยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ ที วี เอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าอนาคตก็แล้วแต่นะ เธอเกลียด ที วี เอ มากๆ และอยากให้มันแบบล่มสลายไปเนาะ แล้วก็ดูจะไม่ชอบใจด้วยนะ ที่โลกิเนี่ยยังคงทำงานนะคะใน ที วี เอ นะสองคนนี้เหมือนจะแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบยังคิดเห็นไม่ตรงกันเนาะ ตัวโลกิเนี่ยเขายังคิดว่า ที วี เอ เนี่ย ต้องยังมีอยู่นะคะ เพื่อที่จะแบบจัดการเรื่องของเส้นเวลา ซึ่งอาจจะมีปัญหาได้นะ เวลาแตกแขนงออกมาแล้วนะตัวแบรดเองที่มาด้วยเนี่ยนะเขาก็นั่งกินอยู่ในในแมคโดนัลล์กับโมเบียสนะคะ ก็ดูลุกลี้ลุกลนมากเลยนะ แบบอยากจะกลับไป Secret Timeline ของตัวเองนะ ไม่อยากอยู่ที่กิ่งเวลานี้นะคะ ซึ่งซิลวี่เนี่ยก็ได้อ่านใจนะ จนรู้ว่านะคะ ตัวแม่ทัพด็อกส์เนี่ย แล้วก็ตัวแบรดวูฟเองเนี่ยนะคะ มีแผนนะที่จะเผา เรียกว่าเผาหรือระเบิดกิ่งเวลาทุกกิ่งเลยนะคะ เรียกว่าขนอาวุธไป อี พี ที่แล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ไปตามล่าซิลวี่นะ แต่จะไปเผาทุกกิ่งให้สิ้นซากให้เหลือแค่ Secret Timeline อันเดียวนะคะ เรียกว่ายังคงอุดมการณ์ของ ที วี เอ ในแบบ He Who Remains อยู่นะ ก็ทั้งหมดนะคะ ทั้ง Loki โมเบียสซิลวี่เนี่ยก็ผ่านประตูเวลานะคะ มาในจุดที่ซิลวี่เขาอ่านใจเนอะแล้วเขาก็เลยรู้ว่า อ๋อ แม่ทัพด็อกส์เนี่ยรวบรวมพลกำลังไว้ตรงนี้นะคะ ก็จัดการได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ทันเวลาเท่าไหร่ เรียกว่ากิ่งโดยส่วนใหญ่อะถูกเผาหมดเลยนะคะ ก็จะเหลือแค่บางกิ่งเท่านั้นนะ ซึ่งเราจะรู้ว่ากิ่งของซิลวี่เนี่ยยังอยู่นะคะ เพราะว่าซิลวี่เนี่ยตอนในตอนจบ อี พี เนี้ยเขากลับไปใช้เวลาอยู่ที่เดิมนะ ที่ร้านแมคโดนัลล์ของแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเทรซี่เนี่ยตามจนเจอที่อยู่ของเลนสเลเยอร์แล้วนะ เรียกว่าตามจาก TemPad นั่นแหละนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันใน อี พี ต่อไปนะคะภาคสายเลนสเลเยอร์เนี่ยน่าจะเริ่มมีบทบาทแล้วนะว่าหนีไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ส่วนตัว Loki เองเนี่ยก็ดูเศร้าเลยนะ เพราะว่าซิลวี่ก็หนีอีกแล้วนะคะ เรียกว่ามีแบบเหมือนอุดมการณ์ที่แบบความคิดเห็นที่แบบไม่ตรงกันเนาะก็ความรู้สึกหลังดูนะ อี พี นี้เนี่ยกิ่งค่อนข้างยังชอบอยู่นะคะ ยังรู้สึกว่าสนุกอยู่นะ แม้ว่าจะไม่ได้เร้าใจเท่า อี พี ที่แล้วนะคะ อี พี เปิดนะ แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ มีเรื่องราวของตัวเองนะ อ่า แล้วก็จบใน อี พี นะคะ เราจะได้เห็น Loki เองเนี่ยในมาดของ anti hero แบบชัดเจนมากๆเลยนะ เรียกว่าไม่ค่อยจะออกไปทางผู้ร้ายหรือ villain แล้วนะคะ ออกมาทางพระเอกมากกว่านะ เออ เป็นแนวแบบ anti hero แบบนั้นเลยนะ ซึ่งดูแล้วน่าจะอกหักหน่อยๆด้วยนะ <laughs> แต่เท่าที่มองแล้วเนี่ยซิลวี่เองเนี่ยก็ดูเหมือนอาจจะยังมีใจอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าไม่อยากจะยุ่งยาก ไม่อยากทำให้มันยุ่งยากอะไรประมาณนั้นเนอะก็เลยหนีออกมานะคะ ชอบเรื่องราวในซีซั่นนี้นะคะ การเล่าของซีซั่นนี้เนี่ยจะไม่เหมือนซีซั่นที่แล้วเนอะซีซั่นนี้เนี่ยมันจะมีความจบในแต่ละ อี พี นะคะ ในแต่ละ อี พี เนี่ยมีเรื่องราวของตัวเองนะ แล้วก็เป็นอะไรที่เดาได้ยากด้วยนะคะ กิ่งชอบนะ เรียกว่ามือเขียนบทเนี่ยเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ อืม เขียนบทได้ดีนะ คือเดาทางไม่ค่อยออกว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ คล้ายๆกับซีซั่นที่แล้วแหละ แต่ว่ากิ่งชอบซีซั่นนี้มากกว่าตรงที่ว่ามันจบแบบไม่ค่อยค้างคาเนอะเอ่อมีเนื้อเรื่องของในตอนแล้วก็จบในตอนนะคะ อันนี้ถือว่าเขียนบทออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับซีซั่นนี้นะ ก็รอดูว่า อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใครนะคะ แคงจะออกมาหรือยังนะ หมายถึงตัวแปร นะคะของ He Who Remains คนอื่นๆนะ ในส่วนของฉากแอคชั่นเนี่ยก็ยังคล้ายๆกับซีซั่นที่แล้วก็คือแบบ มีความยังไม่ปังเท่าไหร่นะสำหรับฉากแอคชั่นนะไม่ได้แบบเร้าใจหรือคือทำได้แบบกลางๆมากกว่า แต่การใช้พลังของ Loki ตอนต้นเรื่องเนี่ยถือว่าเป็นแบบ the best ของตอนนี้เลยนะ ชอบนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัว โอ บี เนี่ยจะหาทางแก้ยังไงนะคะกับเครื่องทอเวลานะ แล้วก็ตัวแปรของ He Who Remains คนอื่นๆ หรือว่าแข่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เรียกว่าเดาเรื่องราวไม่ค่อยถูกเลยนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าน่าติดตามตอนต่อไปอยู่นะ ก็เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยเมาส์กันไว้ด้านล่างได้นะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะ แล้วกิ่งก็จะมารีวิวนะคะซีรีส์ Loki เนี่ยให้ครบในทุก อี พี เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ